ปฏิวัติ คำไหม นายด่านมือหนึ่งของทัพช้างศึก ตั้งแต่หมดยุคของกวิน ธรรมสัจจานันท์ก็ยังไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนที่เป็นมือหนึ่งถาวรได้ ทีมชาติไทยได้ลองใช้ผู้รักษาประตูมาหลายคนแล้ว เช่น กำพล กิติพงษ์ภูแถวเชือก ศิวรักษ์เทศสูงเนิน ฉัตรชัยบุตรพรหม รวมถึงเจ้าไม้ ปฏิวัติ คำไหม แต่พอมาถึงยุคของมาซาทาดะ อิชิอิ ก็ได้เห็นแล้วว่าอิชิอิเลือกใช้ปฏิวัติก่อนคนอื่นๆ ในศึกเอเชียนคัพ ปฏิวัติทำผลงานได้ดีมาก ทั้งการเซฟการออกบอลยาว เป็นผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้เลย ปฏิวัติ คำไหม เกิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม ปี 1994 ปัจจุบันอายุ 29 ปี เจ้าไม้เริ่มต้นจากการเป็นนักเรียนโควต้า นักฟุตบอลโรงเรียนอัสสัมชัญ ซึ่งฟอร์มร้อนแรงจนถูกเมืองทองจับเซ็นสัญญาขณะอยู่ชั้นม.6 ก่อนจะถูกส่งไปบ่มเพาะประสบการณ์กับพัทยายูไนเต็ด 2 ปี จนกระทั่งพัทยายูไนเต็ดเปลี่ยนชื่อเป็นสมุทรปราการซิตี้ ปฏิวัติ คำไหมที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาก็ยึดตัวจริงในยุคของอิชิอิได้สำเร็จ ต่อมาก็ได้ย้ายไปเมืองทองในรูปแบบยืมตัวจากทรูแบงค็อก ถือว่าทำผลงานได้ดี พอมาซีซั่นปัจจุบันกับทรูแบงค็อก ปฏิวัติก็ได้เป็นมือหนึ่งของทรูแบงค็อกและเป็นมือหนึ่งของทีมชาติไทย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ